ต้องเบิดดีเนี่ยมาห้องกันเบิดแล้วก็ครอบครัวครอบครัวเดียวได้นี่ไอ้เหี้ย
เออ
เขาสิว่าโธ่ลูกแม่ใหญ่นี่คือหลายแท
เศร้า เศร้า
โอ้นี่ได้แม่ไอ้ลูกเบิดทุกคน
้
แม่ แม่เดียว
ลง YouTube เลยไปเลย
แม่ผู้เดียว
เที่ยวห้องคอยตี้เงินเนาะฮะ
ลูกก็จะมาจักซื้อด้วยอีนอใหม่อีน้อย
น้องโผล่ละน้องโผล่ซ้อมมือโผล่เลย
ใส่ฮะบ่
เออ
อันนี้
ไม่แท่งตาออกมาแท่งตาจะน้องเห็น
อีหยัง อาแกด
อันนี้อาแป๊บอันนี้อาแป๊บ
อาแทด ผู้ที่หนึ่งชื่ออาแกดผู้ที่สองชื่ออาแทด
อ่าเป็นยังบ่ตั้งไว้หนึ่งสองสามเลย
อ่าผู้ที่สามชื่ออาเทพ
ผู้ที่สาม
หนอแต่
ผู้ที่ผู้ที่สี่จึงว่า
ไหน
เอานี่
นอแตด
นางแงด
นั่งแงดแล้วผู้ที่สี่ก็เพิ่มใส่นอแตด
เออแงด แงดอะแงดเนอนหลูเนาะแม่สิบหาลูก ลูกที่สองบ่
ลูกสิบสองเขาเจ็ดปี
ลูกที่สาม
แม่สิบห้าลูกสิบสอง
แล้วก็สามปี
เว้าอีหลีได้บ่เอาผัวแต่น้อย
แล้วน้อย
แกงมาเบิดในตี้ครอบครัวหนึ่งนี่ได้แม่ นี่แม่
โอนทั้งหลังกูน้ำกู
อืม
เต็มหมด
มาหน่อยแม่สาวน้อยไปอยากเขาบอกกองบ่
มิ มีแต่ลูกแค่นี่ได้ได้แม่มาดิแม่ผู้เดียว
นี่เด้แม่นี่ได้ลูกเออได้ลูกห้าคน
นี่แม่นี่
แม่นี่สิล่มและเดียวนี่
คิว
อ่า
ห้องคองหน่อยตาหานี่
สมัครปาก
โอ้ยแต่เขากล่องกูมันดีแล้วมึงอ่ะ
โอ้ย ละวะ คอยบ
เออ
เขาเห็นหน้าตัวเองในตี้จะเพราะว่าเออ
ริปัวจากเขา
ลูกเล่าบ่หน้า
คอยบริปัวจากเขานะสู้ๆเด้อ
แนวนี่
หมดตัวนี้เบียดไหมครับแม่ของกอง
เด้อ
อันนี้เห็นเด้แม่ก็แพ้ผาดบ่า
แม่
ว่าแม่กับลูกแม่นผู้ใดเป็นแม่ผู้ใดเป็นลูก
อ้าวหยุดมือหัน
ไม่ตะเขาเลย
แม่ก็เฒ่าละ
นี่ยูทูบไปเบิ่งย่ำมันนะ
ไม่ได้สั่งบาทหนึ่งได้
จะน่าเขาว่าพอได้ลูกแพ้ตะโลบ่ให้เบิ่งหนานี่
นี่ อันนี้ถ่ายเอาแม่เสียมาแกล้งนะน้ำมาดิแม่เสียมาแกล้งอ่ะ
พอบ่อันนี้จะว่าคือแพ้ตะโลผาดบ่าบ่
ฮะอ่าสิ
นี่จะแม่ใหญ่เด้เสียมาแกล้งอ่ะเห็นบ่น่ะใช้เดียวครับ
ถ่ายโหลดถ่ายโหลด
เสือขาดจะได้มากขนาด
เออ
แบบละแบบละเทิงแล้วก็เมืองนี่ลูกนี่หน่อยนี่ตาเสือขาด
ได้แทนเลย
ขาดก็เวลาขายยังได้หาบยังก็มันขาดในกระต้นกระโตแต่ละโตหันเสือโตยังโตหันยังดีหมดมีแต่ขาดแต่ในนี้หมด
ถ่ายไปลงเฟซโอ้ลูกแม่ใหญ่นี่ชำลายแท้ๆว่ะ
อืม